ทีมงานหางูสิง เอ้า แล้วโอ้โหท่อทะลุขนาดนี้มันจะเหลือ ท่อมันตันหรือไม่ตัน โอ้
โคกนั่นน่ะเห็นไหมน่ะยังอยู่นั่นน่ะ
ไหน อ่ะแล้วฝั่งนั้นมันเป็นยังไง
มันตัน
ตันเหรอ
ตันเช็คหมดแล้วทุกท่อแล้ว
ไหนดูดิ เดี๋ยว อ้าวรูนี่เหรอ
มีไฟไหมอ่ะ
มีไฟถามใครมีไฟ มีไฟก็ไปหาการไฟฟ้าไปแล้วเลย
เนี่ยไป ไป
<laughs> ไหนโอ้โหไก่ไหนมันทำไมมืดแท้
อยู่ในนู่นน่ะกองนั้นน่ะ
แล้วเห็นเหรอ
งานนั่นน่ะ
อะไร เห็นยังไงไม่มองไม่เห็นเลย หมาหรืออะไรเนี่ย
อันนั้นหมาข้างบนอ่ะ
ทำไมเรามองเห็นวะพี่ไม่เห็นวะ
เนี่ยมันดิ้นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวนะสะบัดอยู่นะ
อยู่บน อยู่บนนู่นเห็นไหมอยู่บน
โอเค
คล้ายๆอยู่บนหัว
แล้วหมามันไม่ออกมา
มันกลัวเรา
รูตันวะถ้าทางนั้นอ่ะ
ตัน
โอเคถ้าตันอยู่นี่
ยอกินเลย
เฮ้ยว่าพี่จะไปปล่อยดูหน้าซอไก่ป่าดิเขายิ้มแย้มรอเขาทำอะไรเนี่ย
แก้มเล้าแล้วผัด
เฮ้ยไม่ได้ไก่ ต้องไปปล่อยเดี๋ยวมันสาบสูญ
มันจะเป็นในหม้อ เอาเชือกมาทำไมเนี่ย
งูเห่าหรือเปล่าเอาดีๆนะไก่นะ ไก่
งูสิงอ่ะ
งูสิงนะ
ผมจับตรงนี้เลย
อ๋อเราจับอยู่ใช่ไหม
จับนี่จากนี่มันเข้านี่แล้วก็ออกนี่
แล้วจะแย่ยังไงทีนี้เอาจะทำยังไงเอา
มันจะมุดเข้าไป
มุด
มุดเข้าไปแล้ว
อ๋อเอาดูดิจะทำยังไง แล้วหมามันไม่ออกมาไก่ มันไม่ออกมาเหรอ
เลี้ยวเข้าไปไหม
เอ็มเอามาหนาไฟบ่
จะเข้าไปก็ไม่เข้าอยู่ในปากท่อในเกะกะไว้
ใครขับรถไถเป็นบ้างอยู่เนี่ย
ผมครับ
ไถแดงเป็นใช่ไหม
ครับที่บ้านผมมีสองคัน
โอเค พี่ว่าจะปรับพื้นตรงนี้เนี่ย
ผมดันให้
ปรับเราปรับพื้นตรงนี้ขึ้นไปตรงนู้นอ่ะไปทำเป็นแปลงเกษตรไง ดีไหม แล้วตรงนี้ ได้เลยพื้นที่เยอะเลยนะ
แล้วจะเอารถไถที่ไหนมา
นี่ของกรมเนี่ยจะยืมมานะผมขับให้
แต่มันรถไถเล็กกันเนี่ยของกรมไม่ได้
ได้
ถ่ายก่อนถ่ายแล้วก็ค่อยดู
มันต้องเอาไถลงก่อนนะแล้วค่อยดันทีหลัง
ครับ
คือถ้าทำเป็นแปลงเกษตรเราได้เลยอ่ะเพราะน้ำมันอยู่ตรงนี้เลยไงก๊อกน้ำเรามีไง ฤดูฝนเนี่ยน้ำมันจะท่วมตรงนี้เพราะว่า
หมามันเห็นแล้วหมามันเห็นแล้ว
ปลาเพียบเลย
ไปเอาไฟเอาหน้าไฟมา
หมามันเห็นแล้ว พี่ต้องหลับตาสิค่อยมืนตา
เอ๊ะมึงตื่นนอนยังเนี่ย โหนักรบกูแต่ละคน <laughs> แบกไม้มาก็อยากท่อนซุง
เดี๋ยวไปเอาเอ็มเอา
โอ้ยเอาไก่เข้าไป
ไม่กล้าเข้าไป
เข้าไปดิ ใช้เทคนิคพิเศษดิ โอเค
งูสิกัด
เดี๋ยวหมามันออกมา ไม่ งูสิงมันกัดไม่เป็นไร ไม่มีพิษ
ไม่มีพิษ
โอเค เดี๋ยว
ดูหมา หมามันดมอยู่
ไม่มี
นัดมันไปเอาไม้อยู่
แต่ดุมาก
ดูหมาวิ่งอ่ะ
งูตัว
เฮ้ย งูสิงไม่ดุ
ดุครับ
ถ้าไอ้สานะดุ
ไอ้สาดุ
ไอ้สาเนี่ย งูทางมะพร้าวภาษาไทยเนี่ย
เออ นั่นดุอยู่
อันนั้นดุ แต่ไอ้สิงนี่มันกลัว หัวเรียวๆ ไอ้สิงเนี่ย
มันต้องมีไฟอ่ะ
เวลาแบบมันจู่โจม
โอเค
เลยนะ
เดี๋ยวไปหาไฟก่อน สอไก่ป่า
ใหญ่เกิน
โอ้ย สุญญะเหมือนเดิม แค่นี้ก่อนนะครับ